สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการสอน การสมัครสมาชิก แล้วก็การโพสต์ประกาศสอนพิเศษในเว็บ KKU Tutor นะครับของสำหรับ เวอร์ชันปี 2015 นี้นะครับ วิธีการนะครับขั้นแรกคือเราต้องไป สมัครสมาชิกก่อนแล้วกดที่ปุ่ม Login ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี Register ครับพอคลิก Register เข้าไปครับ แล้วก็ใส่ ชื่อ User ต้องการใส่เข้าไปครับ แล้วก็อีเมลก็เหมือนกับการสมัครสมาชิกเว็บทั่วๆไปนะครับ แล้วนี่ก็คือชื่อแสดงออกมาครับ แล้วเราก็กด Register ครับ แล้วก็เด้งมาที่หน้า Login นี้นะครับ โดยปกติเนี่ยมันก็จะมี ตัวการตั้ง password เข้ามาให้ครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เข้ามาก็กดที่ lost password กันนะครับ แล้วก็ ใส่ user หรือว่าอีเมลเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ ที่เราตั้งเมื่อกี้ครับ get new password ครับ เสร็จแล้ว มันก็จะมีอีเมลนะครับ เด้งมาให้เรานะครับ มาแล้วครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ มันก็ให้เราใส่ password ใหม่ครับ อาจจะเตือนว่า password เราอ่อนไปนะครับ แต่ก็สามารถใช้ได้ครับ แล้วกด คลิกเข้าไปล็อกอินใหม่ครับ นี่เราก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้แล้วนะครับ เมื่อเราล็อกอินนะครับ เราก็จะได้ สังเกตว่าจะมีข้อความต้อนรับ แล้วก็มีแท็บ ด้านบนครับ ขึ้นมาคือเป็นแท็บให้เราสามารถ โพสต์ข้อความได้แล้วกด new คลิกโพสต์ครับ แล้วก็พอมันมาหน้านี้ครับมันเป็นหน้าที่เรา ก็สามารถโพสต์ข้อความได้แล้วก็เลือกที่ว่าเราจะอยากได้ข้อความอะไรเช่นผมว่ารับสอนเขียนโปรแกรมนะฮะ รับสอน คณิตศาสตร์ ทีนี้ก็เหมือนกับการใช้ Word นะครับ แล้วก็สามารถ Copy วางได้ แล้วก็ จัดขนาดของฟอนต์นะครับ แล้วก็สามารถ แทรกรูปนะครับ แล้วก็ไปเอา รูปจากเครื่องแล้วเขาก็เปิดมาก็ลาก ใส่ได้เลย เทคนิคนะครับก็คือเวลาที่เรา ใส่รูปแล้วเนี่ยอย่าลืมมาเซตที่ตรง title นะครับ เพราะว่าเวลาที่ Google มัน search นะครับแล้วก็มันเวลาที่เรา search image เนี่ยเวลาไอข้อความตัวชื่อเนี่ยครับมีสำคัญทำให้รูปเนี่ยไปแสดงผลใน Google ด้วยทำให้คนเนี่ยมาเห็นรูปโฆษณาเรามากขึ้น เสร็จแล้วก็กด insert ครับ ก็ได้รูปเราสามารถที่จะตั้งปรับขนาดนะครับให้มันใหญ่ขึ้นได้ก็มาที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาเช็คนิดนึงก็คือส่วนของตัวลิงก์เนี่ยบางทีมันตัดลิงก์ข้อความเรามันยาวเกินไปแล้วก็อาจจะต้องปรับให้มันพอดีนะฮะเพื่อให้ลิงก์ นี่คือจะเป็นลิงก์ที่เวลาที่เราคลิกเข้าไปที่ตัวข้อความของเรา แล้วแต่เราจะปรับอาจจะ เปลี่ยนข้อความให้มันกระชับเข้าใจง่ายครับให้คนพิมพ์เข้าไปค้นได้ แล้วก็ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ ตัว หมวดหมู่นะครับเราต้อง สิ่งที่ห้ามลืมเลยคือต้องห้ามลืมติ๊กนะครับตัว ติวเตอร์ครับไม่งั้นจะไม่ไปเห็นที่หน้าแรก แล้วก็ ส่วนนี้ก็คือพวก ระดับชั้นวิชาต่างๆก็คือให้คลิกที่ตัวหลักก่อนแล้วก็ค่อยคลิกที่ตัว ย่อยไปว่ามีอะไรบ้างครับระดับมหาลัยหรือมัธยม ส่วนวิชาไหนที่ยังไม่มีเนี่ย ก็สามารถ Facebook มาบอกที่แฟนเพจ KKU Tutor Club นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะไป add แต่ละวิชาให้นะ แต่อีกอันหนึ่งก็คือ keyword ครับเวลาที่ Google Search เนี่ยก็จะเห็นข้อความของเราครับแล้วก็ เราก็ใส่คำอธิบายอะไรเพิ่มอาจจะใส่คำอธิบายเพิ่มเติม เข้าไปในนี้นะครับเวลาที่ Google มันค้นเนี่ยมันก็ถูกบางคนเห็นว่าเอ้ย คนก็ปกติก็เห็นอยู่แล้วแต่การเห็นเนี่ยมันเห็นแบบต่างกันคือคนที่เห็นหน้าแรกๆเนี่ยคนก็จะคลิกเข้าไปเยอะมากกว่าใช่ไหมครับก็คือ Google เนี่ยก็จะใช้ระบบ การ วิเคราะห์ข้อความที่อยู่ในโพสต์แล้วก็อยู่ในตัว คำอธิบายตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนคำอธิบายถูกแล้วตรงจุดเนี่ยเวลาที่คนค้นมาก็จะเจอประกาศของเราประกาศแรกๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าเว็บ KKU Tutor ก็ตามครับก็สามารถ ทำให้คนเนี่ยเข้าไปเห็นใน Google แล้วเข้ามาสมัครเรียนกับเราได้ครับ นะครับก็จะครบแล้ว อาจจะ เดี๋ยวตัวการติดตั้งแบบลึกๆเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกอันนึงนะครับสำหรับคนที่ เอาง่ายๆก่อนก็คือพอถึงขั้นตอนนี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Public ครับ เรียบร้อยแล้วครับพอกด Public แล้วปุ่มเป็นอัปเดตแสดงว่าข้อมูลเนี่ยถูกส่งเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็สามารถเช็คได้ที่กด ที่ เข้าไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์ครับ นี่นะครับ ก็สังเกตว่าข้อความเราเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ในหมวดของติวเตอร์ครับก็คือตัวที่เรา ไอเช็คถูกไอตัวติวเตอร์เมื่อกี้ครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ฮะก็มีข้อความไล่มาของแต่ละตัวแล้วก็สามารถเข้าไปดู เพิ่มเติมได้ ครับก็จะเห็นประกาศของเราหรือถ้าเราสามารถ จะแก้ไขได้ที่กด edit post ก็สามารถปรับปรุง ตัวโพสต์ของเราได้นะครับ สำหรับติวเตอร์ที่อยากลอง ใช้ก็ลองมาใช้แล้วก็ลองโพสต์ดูหากติดปัญหาก็สามารถ inbox มาที่ เว็บแฟนเพจ KKU Tutor Hub นะครับใน Facebook หรือว่าอีเมล kkututor.com@gmail.com นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปอธิบายการ โพสต์สอนพิเศษก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ